มาเริ่มต้นบรรยากาศของปีใหม่ 2566 ในวันนี้กับการสวดมนต์ข้ามปีค่ะ ที่เมื่อค่ำคืนวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมา ทางด้านเทศบาลนครนครราชสีมา ได้จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารนำมาประดิษฐานเอาไว้ในมณฑลกลางประรำพิธีค่ะ บรรยากาศที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าลานย่าโม อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ทางเทศบาลนครนครราชสีมา ได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีอย่างยิ่งใหญ่ โดยได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร มาประดิษฐานเอาไว้ในมณฑลมณฑปกลางประรำพิธี พร้อมทั้งอัญเชิญพระแก้วมรกต จำลองสีตามสีประจำวันเกิด รูปหล่อหลวงพ่อคูณ หลวงปู่ทวด และท้าวเวสสุวรรณ อัญเชิญมาไว้บริเวณรอบลานกิจกรรม เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยประดับตกแต่งโคมยี่เป็นไฟแสงสีอย่างอลังการค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนั้นก็มีทั้งพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดนครราชสีมา และนักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่างๆ เดินทางมาร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีกันอย่างเนืองแน่น คาดว่าไม่ต่ำกว่า 3,000 คนทีเดียวค่ะ โดยทางด้านนายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์และพระเทพศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ได้นำพุทธศาสนิกชน ร่วมงานสวดมนต์ข้ามปี ตั้งแต่เวลา 21:30 น.ของคืนวันที่ 31 ธันวาคม 2565 จนขึ้นศักราชใหม่วันที่ 1 มกราคม 2566 ในเวลา 1 นาฬิกา ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็น อุณหภูมิในค่ำคืนนั้นอยู่ที่ประมาณ 16 องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งผู้ที่มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีส่วนใหญ่ พร้อมใจการนุ่งขาวห่มขาว แล้วก็สวมใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ สำหรับบทสวดมนต์ข้ามปีที่ใช้สวดในครั้งนี้มีหลายบทด้วยกันค่ะ อาทิบทชุมนุมเทวดาสำหรับป้องกันอันตราย บทมงคลสูตรเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ บทโพชฌังคปริตให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ บทพุทธชัยมงคลคาถาให้ชัยชนะอุปสรรคทั้งปวง และบทแผ่เมตตาเพิ่มเสน่ห์เมตตามหานิยม นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคาถาเสริมดวงเรียกทรัพย์ คาถาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี และคาถาอันเป็นมงคลอื่นๆอีกหลายบทค่ะ โดยผู้ที่เข้าร่วมในพิธีสวดมนต์ข้ามปีทุกคน ยังมีโอกาสที่จะได้จับฉลากลุ้นรางวัลที่ทางเทศบาลนครนครราชสีมา ได้นำมามอบเป็นโชค เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนด้วยค่ะ